ลูกเคยเอ้ยกับพ่อเฒ่า คนละอันสั้นสิ้นคือจังผากับดินรักษาศีลผู้ละขัน ซึ่งสั้นผู้ละมวย กล้วยกะตังหน่วยควาย กล้วยกะตังยังเขาสิเมาเบิดซุ่มแสงบ่แยกดูสิคือบอน ดิฉันน้อ เป็นเล็กน้อย ความเจริญเติบใหญ่ เรื่องแม่ขัดกับวัดไตบ่ทันหูว่าเรื่องน้ำ สิมาถืออาจารย์ย้ำให้รับบาปอยู่คือแพ้ฉันกะแปสักลาลอกสัมมาโตเฮีย